เอาละเทพเทียนทองบอกว่าบ่เฮ้อเอาละปอมไปน้องว่าแล้วว่าแล้วออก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 มาแล้วครับพ่อแม่พี่น้องเป็นประเภทเนี้ยนะครับเอกลักษณ์นานกู้ที่เก้าระหว่างเจ้าแม่บุญเรียบอยู่สายน้ำทางทิศตะวันออกโคจรมาปะไข่บ่ปะปะกับเทพเทียนทองของพ่อแม่พี่น้องบ้านซบสายอยู่สายน้ำทางทิศตะวันตกพ่อแม่พี่น้องตอนนี้กอดคอกันมากอดคอกันมาน้ำกระจัดกระเจิงมามีใครนำใครพ่อแม่พี่น้องครับตอนนี้เอาเย็นแล้วเอาหัวเหียมาเปียงกันยังมามีใครนำใครว่าจะบุญเรียบบุญเรียบจะเรียบสมชื่อก็ตอนนี้เปิดไม่พายกันออกมา
เปิดไม้พายกันออกมาครับสายน้ำทางที่ตะวันออกนั่นคือเจ้าแม่บุญเรียบบ้านน้ำโคเก่าส่วนโคจรมาปะครับสายน้ำทางที่ตะวันตกนั่นคือเทพเทียนทองบ้านสมสายอยู่สายน้ำทางที่ตะวันตกตีคู่ตีของกันออกมาแล้วรู้สึกว่าสายน้ำทางที่ตะวันตกนั่นจะนำกันขึ้นมาน้อยหนึ่งประเด็นพี่น้องเฮ้ยนั่นคือเทพเทียนทองบ้านสมสายอยู่สายน้ำทางที่ตะวันตกเป็นมองเป็นเมยกันออกมา
เป็นหมอกเป็นมือกันออกมาแล้วครับสายน้ำทางทิศตะวันตกกันตอนนี้พี่น้องบ้านซบสายสิงห์เจ้าตาขจายเร็วๆอัดกันมาเล่งกันมาพี่น้องบ้านน้ำคอกเก่าขจายเร็วๆๆน้ำคอกเก่าเจ้าแม่บุญเรียบบุญเรียบบุญเรียบแตกแต่เห็นหน่อยเดียวบุญเรียบห้ามแผ่วนะขจายเร็วๆๆข้อเร็วข้อเร่งเร็วสายน้ำตะวันตกไปแล้วนะขยับเบียดขึ้นน้ำเร็วขึ้นน้ำเร็วตอนนี้เทพสิงห์ทองขจายหนีบุญเรียบแตกหวันคอไว้หวันคอหวันคอสูสีสูสี
เอาละครับจะ สูสีดูดีแล้วครับจะเป็นบุญเรียบหรือจะเป็นส้มสายเอาละสิงห์เหนือป้าเสือใต้จะเป็นสิงห์เป็นเสือต้องถามใจกันแล้ว ตอนนี้คุณซึ่งว่าสายน้ำทางที่ตะวันตกนั้นเป็นเทพเทียนทองแล้วก็ปล่อยเหียไหลเข้าเส้นชัย
เส้นชัย
นี่แหละครับเหลือถูกคู่คนดูถูกใจ
ครับสมกับการรอคอย
เทพเทียนทองอดีตแชมป์ถ้วยพระราชทานนะครับ อย่ามารื่นกันเนอะ จะมารื่นเนอะพอ สาย